ก็จะเป็นในส่วนผู้เสียหายที่นั่งอยู่ในห้องส่งนี้เป็นแค่ส่วนน้อยนะผู้เสียหายยังมีอีกเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะที่ไปเล่นแชร์นะครับบ้านน้อยอ้อยใจนะตอนนี้ก็รวมเงินโอ้โหที่เสียหายไป10
ครับ
กว่าล้านแล้วนะคะแล้วก็จำนวนผู้เสียหายก็ร่วมเกือบร้อยนะคะเวลาผ่านไป5 เดือนแล้วค่ะยังไม่คืบหน้ายิ่งไปกว่านั้นนะคะทางผู้เสียหายบอกว่าท้าวแชร์บอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะคะเอาละค่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณอภิคณาบุราริศรายงานค่ะ
ตัวแทนผู้เสียหายจากแชร์บ้านน้อยอ้อยใจยื่นเรื่องร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรมโดยมีนายสามารถเจนชัยจิตวณิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมมารับเรื่องเบื้องต้นกลุ่มผู้เสียหายต้องการขอให้ช่วยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบท้าวแชร์รายนี้หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าได้เล่นแชร์กับบ้านน้อยอ้อยใจมากว่า2 ปีโดยมีเพื่อนชักชวนก่อนเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของท้าวแชร์ทาง Facebook ซึ่งเปิดมาประมาณ4 ปีนอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากที่รู้จักบ้านแชร์ผ่านทางออนไลน์มีการชักชวนให้เล่นแชร์แบบออมเงินออมทองและเล่นแชร์เปียกินดอกเบี้ยพบสมาชิกกว่า100 คน ผู้เสียหายยกตัวอย่างการออมเงินที่จะได้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเช่นโอนเงินต้นขั้นต่ำ 40,000 บาทรอผลกำไร 7 วันได้ดอกเบี้ย 400 บาทหรือรอ 14 วันจะได้ดอกเบี้ย 800 บาทหรือรอ 7 สัปดาห์ 49 วันจะได้รับดอกเบี้ย 2,800 บาทนอกจากนี้ยังมีการลงทุนอีกหลากหลายรูปแบบที่อ้างว่านำเงินมาฝากไว้กับบ้านแชร์แห่งนี้จะได้ดอกเบี้ยดีกว่าธนาคารต่อมาเมื่อวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ตุลาคมปี 63 ท้าวแชร์ประกาศเปิดระดมทุนก่อนประกาศยุติการเล่นแชร์ในช่วงกลางดึกของวันที่ 5 ผู้เสียหายตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่ลูกแชร์โอนไปยังท้าวแชร์หากรวมกันแล้วอาจมากกว่า 50 ล้านบาทหลังจากนั้นผู้เสียหายจึงเข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี 63 ได้ส่งเรื่องต่อไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอส.
เสร็จแล้วพอ4 ทุ่มของวันที่5เขาก็ประกาศ หน้าไอ้เฟซบุ๊กของไอ้บ้านน้อยอ้อยใจเลยว่า ขอยุติการเดินวงในวันนั้นเพราะหลังจากนั้นทุกคนก็ตกใจเพราะเฮ้ย ก็เพิ่งส่งเงินไปเมื่อเช้านี่เอง แล้วทำไมถึงมาปิดตอนนี้อะไรเงี้ย คือตอนนี้เราเรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่5 ตุลาปี 63ผ่านมาเนี่ยประมาณ5 เดือนแล้วแต่คดีมันยังไม่คืบหน้ายังไม่มีการออกหมายจับ มีการ เรียก คู่กรณีเนี่ย มาเจรจาอยู่ครั้งหนึ่งแต่เขาก็ไม่มา เจรจาที่สน.บางเขนเนี่ยไม่มาส่งตัวแทนมาก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าข้อเสนอที่เขามานำเสนอมันไม่ใช่ข้อเสนอของตัวเขาจริงๆไม่ใช่ทนายความด้วย
ทางด้านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าจะรับคำร้องทุกข์และเร่งรัดไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่างรวดเร็ว
ที่รับข้อมูลจากผู้เสียหายนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากผู้เสียหายมีจำนวนมาก แล้วก็มียอดความเสียหายเกินเกณฑ์ที่โรงพักจะดำเนินการได้ โรงพักจึงส่งไปให้ปอส ซึ่งวันนี้ถ้าปอสดำเนินการแล้วนะครับ เราก็จะเร่งรัดให้ปอสดำเนินการตามกระบวนการให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกหมายจับ การติดตามเส้นทางการเงิน การประสานอย่างสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเพื่อติดตามทรัพย์สินมาคืนให้กับผู้เสียหาย ตรงนี้จะต้องทำคู่ขนานกันครับ
ที่ผ่านมาการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนในลักษณะแชร์ลูกโซ่มีการติดตามความคืบหน้าเรื่องแชร์โกฟาเธอร์หรือแชร์ทองคำโดยทางศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขได้รวบรวมเอกสารหลักฐานของผู้เสียหายรวม 89 คนจาก 400 คนมูลค่าความเสียหาย 116 ล้านบาทโดยจะส่งต่อไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อพิจารณาตั้งเรื่องสืบสวนอีกครั้งว่าจะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่เนื่องจากความเสียหายเกิน 100 ล้านบาทหากประชาชนพบการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงฝากเตือนให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรืออาจเข้าข่ายหลอกลวงอภิคณาบุราริศไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องของการลงทุนนะคะได้ผลตอบแทนดีๆมีใครจะไม่อยากได้บ้างนะแต่ว่าความอยากได้ตรงนั้นนะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มิจฉาชีพเอามาหลอกลวงกันด้วยค่ะผู้เสียหายที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ก็เป็นผู้เสียหายนะจากการร่วมเล่นแชร์บ้านน้อยอ้อยใจนะฮะสองท่านแรกนามสมมุตินะท่านแรกก็คือคุณ A นะคะสวัสดีค่ะเสียหายไป6ล้านกว่าบาทนะฮะท่านที่2คุณ B นะคะเสียหายไป 960,000 บาทนะฮะส่วนท่านที่3ไม่ใช่ผู้เสียหายแต่เห็นผู้เสียหายมาเยอะมากเลยนะฮะก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิชนะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมค่ะสวัสดีทั้ง 3ท่านสวัสดีค่ะนะคะถามคุณเอก่อนที่บอกว่าโอ้โหเสียหายไป6ล้านกว่าบาท
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงใจกล้าเล่นเยอะขนาดนั้นคะ
คือไม่ได้ใจกล้านะฮะผมไม่ได้ลงทีเดียวครั้งเดียว6 ล้านนะ ผมทยอยลงผมเริ่มเล่นกับเขาเนี่ยตั้งแต่ยอด40,000 3-4 หมื่น
ค่ะ
40,000แรกเล่นไปลงไปถึงเวลาที่เขากำหนดมันก็ได้รับ เงินดอกเบี้ยตามที่เขาตกลง
ได้จริง
ได้จริง
ที่ว่าได้จริงนี่ได้หลายรอบไหมได้เป็นระยะเวลาสักกี่เดือนหรือเป็นปีไหมคะ
คือที่ได้มาเริ่มเล่นตั้งแต่วันแรกก็ได้มาประมาณ2 ปีแต่ไม่ใช่ว่าผมเอาเงิน6
อ๋อ
ล้านไปลงแล้วได้ดอกเบี้ยตลอดเวลาไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ผมเริ่มจากเงินแค่40,000 บาทพอมันได้จริงมั่นใจก็อ่ะลงไปอีกลองลงไปอีก 80,000บ้างแสนบ้างเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเอาเงินไปทิ้ง6 ล้านนะ
คือตอนเริ่มเล่นลงน้อยๆได้ดอกเบี้ยจริง
ครับ ใช่ครับ
แต่พอลงเยอะ
พอลงเยอะๆเริ่มมีปัญหาเพราะว่า พอเงินต้นเยอะดอกเบี้ยมันก็เยอะตามเขาก็เริ่มมีปัญหาเริ่มส่งไม่ตรง
ๆใช่ อืม
เริ่มไม่โอนละวงเงินเต็มบ้างไม่ยอมโอนแล้วให้เราฝากต่ออย่างเงี้ย
ค่ะ อืมซึ่งตอนลงน้อยๆไม่เคยมีปัญหาพวกนี้ตอนลงน้อยๆได้ตรงเป๊ะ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 อย่างนั้นใช่ไหมคะ
เรา ไม่มี ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเลยเป็นที่มาให้ลงทุนได้ถึง6 ล้าน
ใช่
ขออนุญาตด้วยความเคารพนะอันนี้เป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเป็นเงินที่ต้องไปกู้คนอื่นมา
ครับ ไม่ครับเป็นเงินที่เราไปกู้แบงก์มา
โอ้โหอันนี้สองทางเลยนะ
ครับไม่ว่าจะเป็นทีแรกเริ่มต้นเลยนะก็คือเอาบ้านตัวเองเนี่ยเข้าธนาคารก่อน แต่ไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเอาเงินมาเล่นแชร์นะ
อืม ค่ะค่ะ
ไปเอาเงินเข้าธนาคารเอาแบงก์เอาบ้านไปเข้าธนาคารเพื่อเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจอย่างอื่น วันนี้
อ๋อ
ไปเห็นเขาชักชวนกันในเฟซในอะไรพอเข้าไปก็เลยเอาเงินส่วนนี้แหละเริ่มไปเล่น
ทีละน้อย
ทีละน้อยใส่เข้าไปเรื่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆพอใส่เข้าไปเรื่อยๆอ่ะก็เริ่มเห็นช่องทางเฮ้ยมันได้จริง เริ่มสมัครบัตรเครดิต เริ่มสมัครบัตรกดเงินสด
แล้วก็กดเงินมาเล่น
ก็ออกมาเล่น
ท่านผู้ชมคะอืม
สรุปคือตอนนี้คือ เป็นหนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ดอกที่ได้มาไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองทั้งหมดนะ
เข้าใจตอนนี้รัฐบาลมีโครงการเราชนะแต่คุณเอหายนะ นะคะเพราะว่าถ้าใช้กู้เงินกดบัตรเครดิตมานี่พวกเราก็นึกภาพออกเลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
คราวนี้มาที่คุณบีนะคุณบีนี่ขออนุญาตสูญเงินไป900,000กว่าบาทเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้ลงทุนเป็นหลักแสนโอ้โหจะเกือบล้านแล้วนะคะเนี่ย
ก็เช่นเดียวกันกับคุณเอค่ะ
อืม
ก็เห็นโปรไฟล์ที่เขาลง
ค่ะ
ว่าเขามีบ้านหรูรถหรูมีกิจการ ขายของแบรนด์เนม
ค่ะ
แล้วก็เชื่อใจ ก็ลงทุนจากทีละนิดขึ้นมาจนถึงหลักล้านเนี่ยค่ะ
อืม ตอนทีละนิดก็ได้เงินดอกจริง
จริงค่ะ
อ๋อขออนุญาตนะฮะตอนที่เขาโฆษณาให้ดอกเนี่ยเขาข้อเสนอของเขาอะนะฮะลงเท่าไหร่ได้ดอกเท่าไหร่คะ
ลงครั้งแรกก็คือแพ็กเกจ40,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ได้ดอก400 บาทต่อรอบ7 วัน
อืม40,000 บาทได้ดอก400 บาทต่อรอบ7วันถามว่าเยอะไหมต้องเรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะคุณสามารถก็คงจะเห็นนะฮะพี่ณรงค์ก็คงจะทราบไม่เยอะนะเพราะเราเคยเห็นแบบลง40,000
ค่ะ
บาทวันรุ่งขึ้นได้เป็นพันก็มีแต่ข้อเสนอที่เขาบอกลง40,000 บาทได้400 บาทถือว่าไม่เยอะนัก
มันมีอีกขยักหนึ่งถ้าทิ้งไว้อีกกี่วันนะฮะ
อืม
ทิ้งถึง749 วันนะคะ
19 วันได้เท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะคูณ400เข้าไปก็ประมาณ2,800บาท
เห็นไหมฮะมันมีวันทิ้งไว้
ก็จะได้เยอะขึ้นถ้าระยะเวลานานขึ้นตรง
เขาครับ
ใช่ค่ะ
นี้พวกเราเคยคำนวณไหมคะว่าถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยเนี่ยเฉลี่ยเขาให้ดอกเบี้ยเราเท่าไหร่คะ
ประมาณ ประมาณ4-5 บาท
ต่อ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ร้อยละ4ถึงร้อยละ5ต่อเดือน
12 5 60ต่อปี
ก็ไม่เยอะมากนักถ้าจะว่าไปแล้วอะนะฮะกับการชักชวนโน้มน้าวใจตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณบีมั่นใจเหรือคะหรือว่ายังไง
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็จะเสนอโปรไฟล์ในออนไลน์ตลอดว่า เขามีบ้านอย่างนี้หลังใหญ่มาก
อืม
มีรถหลายคันรถหรู
อืม
ใช้สิ่งของแบรนด์เนม อย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเชื่อ
สรุปดิฉันมีเงินพอที่จะจ่ายคุณแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงทำนองนี้
ค่ะใช่ใช่ค่ะก็เหมือนมีกิจการ
อ๋อแล้ววันที่เขาประกาศอะนะฮะที่เขาบอกว่าปิดบ้านตอนนั้นเขาให้เหตุผลพวกเราว่ายังไงฮะ
อ่า เขาอ้างว่าเขาเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นแล้วเขาไปต่อไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ
เอาง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพวกเรามีใครยังติดต่อเขาได้ไหมครับพี่ๆด้านล่าง
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ติดต่อไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเขาบล็อกเฟซอะไรทุกอย่างเลย
นะ บอกเฟซทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็พวกเราก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วด้วยใช่ไหมคะ
แจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางตำรวจว่ายังไงบ้างคะคุณพี่คะ
ก็คือทางตำรวจบางเขนก็คือให้ส่งเรื่องอะค่ะไปที่ปอส
อือหือ
ค่ะตอนนี้ก็คือเราติดตามที่ปอสอยู่แต่ความคืบหน้าก็คือยังไม่มีอะไรเลย
ประมาณ สัก 5 เดือนได้แล้วไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะคือในกรณีนี้นะคะทางศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขของกระทรวงยุติธรรมที่คุณสามารถเข้าไปช่วยดูแลอยู่รับเรื่องแล้วนะคะมีการดำเนินการยังไงประสานกับปอสได้ความว่ายังไงบ้างคะ
ครับ คือเราตามมาตั้งแต่สน.บางเขนนะครับว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อืม
ก็ได้ทราบมาว่าสน.บางเขนบอกเนื่องจาก บ้านผู้ต้องหายังอยู่ที่บางเขนก็จริงนะครับแต่พฤติกรรมในการหลอกลวงเนี่ย มันหลอกลวงในออนไลน์ซึ่งพนักงานสอบสวนเองเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่มีอำนาจร้องทุกข์นะครับเขาถึงไล่ให้ไปปส.
อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ได้สอบถามไปที่ปส.ว่า เรื่องนี้เป็นถึงไหนแล้วนะครับเขาบอกว่าก็ได้มีการออกหมายเรียกนะครับเพื่อที่จะออกหมายจับ ต่อไปอันนี้รายงานมาเรียบร้อยแล้วครับในเรื่องของ
ค่ะ
บ้านน้อยอ้อยใจครับ
ค่ะพอออกหมายเรียกแล้วรอออกหมายจับท่านอัยการณรงค์ครับพี่ณรงค์คะ
ครับ
มีสระว่ายน้ำนะคะมีบ้านหลังใหญ่แล้วก็ใช้ของมียี่ห้อ
ครับ
แล้วจะได้เงินคืนกันไหมคะที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ต้องให้ท่านจ๊อบต่อท่านจ๊
คือประเด็นนี้
เชิญ
อบดำเนินการต่อไปแล้ว
คุณสามารถ
คือประเด็นอย่างนี้ฮะในเรื่องนี้ถ้ามีการออกหมายจับนะครับในเรื่องข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันเป็นความผิดใน
เมื่อเช้า
26 ความผิดมูลฐานอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้เองศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขก็ทำงานคู่ขนาน
ครับ
ค่ะ
ก็เคยต้องเอาเรื่องนี้ส่งไปให้ปปง.
อือหือ
ซึ่งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั้นมีอำนาจตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้เสียหายบอกว่ามีบ้านมีสระว่ายน้ำอะไรเอาข้อมูลมาครับ
อืม
เราจะทำหน้าที่เป็น
ครับ
center ที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าถ้ามันเป็นของเขานะฮะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยคือเขาต้องได้ทรัพย์สินมาจากการกระทำความผิดก็จะต้องยึดได้
ค่ะ อ่า
ตรงนี้ก็ต้องพิสูจน์
แล้วถ้า เหรอครับ ขออนุญาตถ้าเกิดเขาเอาไปจำนองแบงก์หรือเขาเช่าอยู่ ทำยังไงดีคะ
ไม่น่ากลัวอย่างนั้นน่ากลัวตรงที่จะไม่ใช่ของตัวเองแล้วโพสต์เข้ามา
<laughs> น่าจะไม่ใช่ของเขา
แล้วพวกเราก็เหมือนที่เราเห็นนะครับบางทีเหมือนที่ท่านจ๊อบบอกก็คือมันสร้างความน่าเชื่อถือตรงนี้ต้องระวังว่าเป็นของเขาหรือเปล่า
คือถ้าเขาชี้แจงว่าไม่ใช่ทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดเนี่ยเรายึดเขาไม่ได้
รถใช่ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดเนี่ยเรายึดได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงต่อให้เขา
อ๋อ
ครับ
โอนย้ายถ่ายเทไปบุคคลอื่นบุคคลที่3บุคคลที่4บุคคลที่5ยึดได้หมดครับ
ครับผม
โอ้แต่ถ้าเกิดเขาบอกเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาแต่เดิมอันนี้ก็หมดสิทธิ์เลย
อันนั้นไม่เป็นไรครับแต่ว่าปัญหาคือว่าเอารูปใครมาลงแค่นั้นเอง
กลัวว่าไอ้ที่บ้านนั้นอาจจะไม่ใช่ของเขาด้วยซ้ำไป
นั่นแหละครับปัญหาคืออย่างนั้น
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะถ้าพูดอย่างนั้นเข่าอ่อนเลยนะคะเดี๋ยวนั่งเก้าอี้ไม่
คือประเด็น
ก็
ติดเลยนะพวกเรา
อย่างนี้ฮะ ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า
อืม
สสารไม่หายไปจากโลก
ครับ
ค่ะ
สสารมันแค่เปลี่ยนแปลงที่อยู่
อืม
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราไล่เส้นเงินได้ครับว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีเขาเนี่ยมันเอาเส้นเงินออกไปที่บัญชีไหนอย่างไร
ครับ
ค่ะ
นะครับมันเป็นหน้าที่ที่รัฐจะต้องติดตาม
ค่ะ
ครับ
คือ5 เดือนถามว่านานไหมก็นานนะแต่ว่า ต้องเรียนตามตรงเคยมีนานกว่านี้ค่ะ ที่มาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนนะแต่เรากำลังมองดูว่าโอ้โหมาเป็นสายน้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเรื่องที่บอกเล่นแชร์แล้วก็ถูกโกงซึ่งดิฉันก็จำได้ท่านผู้ชมก็จำได้นะก่อนที่คุณสามารถจะไปทำงานด้านการเมืองนะฮะก็โอ้โหเป็นสื่อกลางอยู่แล้วรับแจ้งมันเจอแนวทางแก้ไขปัญหาหรือยังคะเข้าไปทำงานด้านการเมืองโดยตรงอย่างนี้แล้ว
ครับ
คือประเด็นอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าผมขอยกคำ โบราณนะครับซึ่งเป็นนักรัฐศาสตร์เขาพูดว่าที่ใดมีการรวมตัวกันที่นั่นจะมีพลัง ที่ใดมีพลังที่นั่นจะมีกฎหมาย
ค่ะ
ที่ใดมีกฎหมายที่นั่นจะมีความยุติธรรม คราวนี้วันนี้เองเรามาดูเนี่ย ในกระทรวงยุติธรรมเองเนี่ยเราก็เห็นครับว่าปัญหาการหลอกลวงเนี่ยมีมาก ถึงขั้นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ให้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐบาลต่อรัฐสภาเนี่ย ไปแล้วท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการในเรื่องของปราบปรามการฉ้อโกงประชาชนขึ้นมาแล้ววันนี้เรารับเรื่องของพ่อแม่พี่น้องชนมามากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ ต้นรายการก็พูดชาวบ้านบอกว่าไปที่ไหนก็โดนโยนเป็นลูกบอล นะครับเพราะว่าหนึ่งคือพนักงานสอบสวนแต่ละพื้นที่มี
อืม
skill ไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็กลั
ความเชี่ยวชาญความชำนาญ
วว่าสอบไปแล้วเดี๋ยวอัยการเขาบอกว่า ไม่ตรงตามปวิยาไม่ตรงตามพื้นที่เกิดเหตุ สั่งไม่ฟ้องเดี๋ยวชาวบ้านจะมาฟ้องเขาอีกอย่างเงี้ยไม่มีอำนาจสอบนะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็วันนี้เองเนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลมากอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีถ้ามันมีการพัฒนา
อืม
สิ่งที่มันจะตามมาก็คืออาชญากรรม ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องมีการป้องกันอาชญากรรมก็คือกฎหมาย ฉะนั้นวันนี้พอเรามาดูเรื่องของกฎหมายของที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นกฎหมายแต่โบราณทั้งนั้นเลย เราไปดูกฎหมายเดิมก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา343ฉ้อโกงประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ออกตั้งแต่ปี 2500 ครับ
อือฮึ
เราไปดูกฎหมายพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยออกตั้งแต่สมัยท่านพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีคือปี 2527 ใช่ไหมครับพอเราไปดูเรื่องพรบคอมพิวเตอร์
อืม
หรือไปดูกฎหมายฟอกเงินเนี่ยตั้งแต่ปี 42 ฉะนั้นวันนี้เราดูเลยว่ากฎหมายแต่ละฉบับที่ออกมาเนี่ยมันออกมานานพอสมควรละ
ค่ะ
แต่กฎหมายที่จะมาทันสมัยเท่ากับเรื่องของอาชญากรรมเรื่องนี้ยังไม่มี
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องมีกฎหมายที่จะทำให้อาชญากรเนี่ยเกรงกลัว
ค่ะ ซึ่งกระบวนการของกฎหมายตอนนี้มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะเห็นคุณจ๊อบนะฮะคุณสามารถเคยบอกว่าจะนำเสนอใช่ไหมคะ
คือ ครับ คือวันนี้เองเนี่ยตอนที่
อ่า
ตั้งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยท่านก็ได้ให้สสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเสนอกฎหมายไอ้กฎหมายป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดลักษณะแชร์ลูกโซ่เข้าสู่สภา เนื่องจากเรื่องนี้มันมีเรื่องของ การเงินเข้ามาด้วยเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินฉะนั้นกฎหมายทุกฉบับเนี่ยตามรัฐธรรมนูญฉบับ 60 เนี่ยถ้าเป็นกฎหมายที่เป็นเกี่ยวกับร่างการเงินจะต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีรับรอง ฉะนั้นพอในเมื่อมันเสนอผ่านสภาไปแล้วเรื่องนี้ก็ถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องทำความเห็นครับ ไปทุกหน่วยงานว่ามีความเห็นไหมว่าจะมีกฎหมายใหม่มาเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้เองก็อยู่ที่การรวบรวมความเห็น
ค่ะ
ซึ่งวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมย้อนกลับไปก็คือประชาชน ในรัฐธรรมนูญเองก็บอกครับว่าการที่จะเสนอกฎหมายนั้นต้องมีมาตรา 77 ก็คือต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ถึงขั้นตอนนั้นไหมคะ
คือวันนี้ประชาชนบางคนก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งก็มองว่าเอ้ยพวกนี้โลภหรือเปล่า
ค่ะ อือหือ
ไปเล่นเนี่ยแล้วเอาเงินไปช่วยเหลือเขาเนี่ย จะสนับสนุนให้เขากระทำความผิดต่อหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เองในข้อเท็จจริงต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า เงินนั้นคือเงินของผู้เสียหาย ไม่ใช่เงินหลวง ในเมื่อเราคุยกันว่ากฎหมายฟอกเงินก็ดีหรือว่าในเรื่องคดีอาญาก็ดี ในเมื่อมันเป็นความผิดรัฐจะต้องติดตามทรัพย์สินมาคืนให้คือรัฐต้องไปยึดแล้วมาเฉลี่ยแบ่งคืน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นกฎหมายที่บัญญัติไว้อยู่แล้วฉะนั้นถึงแม้ถ้ามันจะมีกองทุนมาเยียวยาคืนชาวบ้านก่อนนั้นก็ไม่ใช่เงินภาษีประชาชน
ค่ะ
แต่มันเป็นเงินของชาวบ้านที่แทนที่เราจะรอให้คดีถึงที่สุดนั้นเนี่ย เอามาเฉลี่ยคืนก่อนคือผมนำเรียนคุณออกมาอย่างนี้ครับว่าในต่างประเทศเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะครับที่หลอกกันแบบนี้
ค่ะ
มันมีทั่วโลกครับ
แล้วทั่วโลกเขาแก้ปัญหายังไงฮะเขาป้องกันได้ไหมคะ
อย่างจีนเนี่ยผมเคยเจอรัฐมนตรีจีนตอนนั้นท่านมาดูคุยเรื่องยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เคยคุยกับเขาว่าวันนี้ถ้ามันมีคนหลอก ผมยกเคสชะม้อยให้เขาฟัง
ค่ะ
ผมบอกว่าถ้ามีคนหนึ่งคนเนี่ยหลอกคนประมาณ 20,000 กว่าคนเลย แล้วมีความเสียหายประมาณ 4,500 ล้านเนี่ย
เขาทำยังไงคะ
ที่จีนเนี่ยติดคุกไหมเขาบอกโหอย่างเงี้ยติดนานด้วยไม่ได้ออกหรอก
อืม
แล้วก็ยึดทรัพย์ปุ๊บแล้วคืนชาวบ้านเลย
อ๋อ
ผมก็ถามว่าแล้วเขาถามว่าแล้วประเทศไทยอ่ะเขาบอกแล้วคุณล่ะประเทศคุณเป็นยังไงผมบอกอ๋อชะม้อยเหรอ
เราก็ติดคุก
ติดคุกแต่ติดแค่7
อืม
ปี 11 เดือน 5 วันออก
อืม
แล้วก็กว่าจะคืนเงินชาวบ้านก็ประมาณ30 ปี
ตายก่อนพอดี
เขาบอกผมว่าไงไหมฮะ
นะ ค่ะ
ยูไปดูงานประเทศจีน
อ๋อ
เขาบอกถ้ายูไม่ไปดูงานประเทศจีนเดี๋ยวคนจีนจะมาหลอกคนไทยหมด เขาพูดอย่างนี้ครับแต่ผมก็บอกนั่นคือปัญหาที่ตอนนั้นก่อนโควิดพอเราจะไปเนี่ยมันก็เกิดโควิดมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่จะมีกฎหมายที่จะยึดทรัพย์ให้มันรวดเร็ว
ขอบคุณมาก เข้าใจ ค่ะ
แล้วก็คืนให้กับชาวบ้านอย่างรวดเร็ว
คือถ้าฟังอย่างที่คุณสามารถพูดต้องถามความคิดเห็นของพี่น้องด้านล่างอะนะฮะในฐานะเราเป็นผู้เสียหายอยากจะเสนอภาครัฐยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องการกฎหมายที่ชัดเจนแน่นอนที่สามารถเข้าไป แจ้งความร้องทุกข์ที่ไหนทุกคนรับรู้ว่าเรื่องนี้ผิดแล้ว
อืม
ผู้เสียหายอย่างเราอะค่ะ ได้รับ คือไม่ใช่อย่างทุกวันนี้ที่กระเด็นกระดอนไปมาแล้วก็ในคดีของบ้านน้อยอ้อยใจเนี่ยค่ะอยากจะแจ้งบอกให้ทราบว่าจริงๆแล้วมีส่วนที่ไม่ได้มาแจ้งความด้วย
ครับ
มูลค่ารวมเนี่ย40 ล้านและทุกคนที่ไม่มาแจ้งด้วยก็ทราบดีถึงปัญหาที่เรากำลังเจอทุกวันนี้ว่า เดินไปเดินมาไปนู่นไปนี่เดินทางไปสอนอนี้ไปที่นั่นที่นี่แล้วก็ไม่มีใคร ที่จะมารับเราแล้วตัวของ ท้าวแชร์นะคะเขาก็อย่างที่บอกค่ะอยู่สุขสบายดีนะคะในขณะที่ผู้เสียหายบางคนนะคะ มีปัญหากับที่บ้านเนาะนะคะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงดูลูกต่อไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
บ้าน ค่ะ
แล้วก็ คิดว่าหลายๆคนที่ไม่กล้าแจ้งก็คือรู้แล้วว่ามันจะยุ่งขนาดนี้เดินทางไปมาจริงๆวันนี้ก็มีพี่ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานก่อน
ค่ะเข้าใจ
ในช่วงเช้าที่ไปบางเขนมานะคะเราก็เลยอยากจะได้ข้อกฎหมายที่แบบชัดเจนค่ะที่ เราเดินไปตรงไหนตรงนั้นรับเลยว่าคนนี้ผิด
ให้ทุกคนรู้เลยว่านี่คือทำผิดกฎหมายเข้าใจ
ให้ทุกคนรู้เลยไม่ใช่แบบอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเราก็อยากให้ภาครัฐรีบมีกฎหมายตรงนี้ออกมาแต่ว่าช่วงที่รอเวลาอย่างนี้ถามท่านอัยการณรงค์นะฮะว่าแล้วกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ดึงออกมาใช้เพื่อ ป้องกันปัญหาหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นพอมีบ้างไหมคะ
ครับ มันมีอยู่แล้วท่านครับแต่จริงๆเหมือนตอนนี้โอเค
เออ ค่ะ
พอพูดไปปั๊บก็จะทบกับพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในการร้องทุกข์เนี่ยในวิทยาก็เขียนไว้แล้วว่าผู้เสียหายจะไปร้องทุกข์ที่ไหนก็ได้
อืม
แต่เมื่อรับคำร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับให้พนักงานสอบสวนในท้องที่ที่รับคำร้องทุกข์เนี่ยส่งคำร้องทุกข์ไปยังพื้นที่ที่มีอำนาจสอบสวนรับผิดชอบซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็รณรงค์นะครับว่าประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปร้องทุกข์ที่สน.ที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจแต่พอเวลาไปดำเนินการจริงๆเนี่ยมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องร้องไปถึงที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วล่ะตอนนี้ว่าปัจจุบันนี้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เป็นรายใหญ่เนี่ยนะครับปกติพอจะร้องทุกข์จากหน่วยงานกลางที่มีอำนาจที่ผมบอกนัดที่แล้วว่าในคราวที่แล้วว่าอยากจะให้หน่วยงานรวมตัวกันแล้วก็ดำเนินคดีเป็นก้อนใหญ่อย่างเคสเนี้ยสมมติว่าไปคุยของพี่ผู้ชาย 40,000 สมมตินะครับ
ค่ะ
ของพี่ผู้หญิง 50,000 เวลาดำเนินคดีในศาลศาลก็จะรู้เฉพาะสำนวนนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเคสนี้รวมกันนะครับผู้เสียหายสัก30 คนความเสียหายทั้งหมด40
อือฮึ
ล้านเนี่ยความพฤติการในการลงโทษเหมือนที่ท่านเจ้าบอกว่ามันลงโทษแค่7 ปีเนี่ยกลายเป็นลงโทษ 3,000 ปีหรือว่าลงโทษเท่าไหร่มันก็เป็นโทษอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นการศาลจะลงโทษตามความร้ายแรงและพฤติการในการกระทำ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะบางทีพอ
อือฮึ
40,000 บาทก็ให้ประกันตัวแต่ถ้า 40 ล้านอาจไม่ให้ประกันตัวก็ได้
ค่ะ เสียหายมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ความเสียหายมันกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวม
ค่ะ
กฎหมายมีตั้งแต่พรบการเล่นแชร์นะครับเล่นตั้งแต่30 คนขึ้นไปแล้วก็ 300,000 บาทต่อวงนี่ความผิดเกิดขึ้นแล้วนะพนักงานสอบสวนก็รับได้พรบคอมพิวเตอร์การโฆษณาข้อใส่ข้อมูลเป็นเท็จในคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ฉ้อโกงประชาชนเหมือนที่ท่านบอกนะครับ2527หรือพรกหรือเป็นกฎหมายอาญาฉ้อโกงประชาชนก็ผิดแล้วก็เป็นความผิดทางฟอกเงินอย่าคิดว่า
อือฮึ
ตำรวจจะตามไม่ได้นะครับวันนี้ท่านสุขสบายพี่น้องก็บอกเลยว่าท่านอาจจะสุขสบายแต่วันหลังนะผมเชื่ออย่างเงี้ยอาชญากรรมย่อมทิ้งหลักฐานไว้เยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็โดนดำเนินคดีครับท่านนะครับ
ค่ะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่ว่าในกรณีนี้ดิฉันกำลังนึกภาพตามนะฮะว่าถ้าเกิดเราไปแจ้งความเราก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบรับแจ้งนะฮะซึ่งเอาละตำรวจก็อยากจะอาจจะเป็นที่คุณสามารถบอกนะฮะว่าบางทีไม่แน่ใจ
ครับ
ว่าเอ๊ะเขาทำได้ไหมยังไงแต่ว่าในทางกลับกันดิฉันก็อยากจะให้พวกเรานึกถึงภาพด้วยนะครับว่าบางทีตำรวจเองเนี่ยไม่ได้รับแต่คดีที่เป็นของพวกเราอะนะฮะ
ครับ
ตำรวจบางท้องที่เอาแบบสนกลางๆนะฮะโรงพักกลางๆที่ไม่ต้องเป็นโรงพักใหญ่มาก
ครับ
มีประมาณสัก 2,000 คดีมีพนักงานสอบสวนอยู่6คนเอา6หาร 2,000 ปีหนึ่งพนักงานสอบสวนคนหนึ่งรับไปประมาณ290 คดี
ครับครับ
แล้วคดีหนึ่งไม่ได้ทำวันเดียวจบนะฮะคดีหนึ่งถ้าเป็นแบบฆ่ากันตายตามหาคนร้ายนะคดีหนึ่งนี่ทำกันเป็น6เดือนคือเรียกว่าพนักงานสอบสวนบางคนฆ่าตัวตายก่อนที่จะเจอคนร้ายก็มีนะท่านอย่าได้ล้อเล่นคือ
ครับ ใช่ครับ
ความกดดันสูงมาก
เครียด ความเครียด
ใช่ไหมฮะคือต้องรับผิดชอบในชีวิตคนเรื่องราวหลายอย่างแต่กำลังมองว่าเอ๊ะเรามีวิธีไหนบริหารจัดการได้มากกว่านั้นอีกหรือไม่สองส่วนด้วยกันคือหนึ่งผิดแล้วก็ต้องถูกจับดำเนินคดีกับ
ครับ
มีวิธีการไหนป้องกันก่อนความผิดจะเกิดขึ้นจากตัวของพวกเราจากหน่วยงานอื่นๆที่จะช่วยตำรวจด้วยไหมฮะ
ผมบอกอย่างนี้ฮะว่าวันนี้แชร์พวกนี้มันไม่ได้มีบ้านเดียว
ครับ
ใช่
มันมีเป็นพันๆบ้าน
ค่ะ
ที่อยู่ใน Facebook เนี่ย search เข้าไปเลย พิมพ์เข้าไปเลย
ครับ
ในแต่ละบ้านเนี่ยมีคนอยู่ไม่ต่ำกว่า 5,000 คน
โอ้โห
นะครับทุกกลุ่ม ผมบอกว่าวันนี้เองกระทรวงยุติธรรมเนี่ยรับคดีแชร์ทุกวัน
ค่ะ ใช
แล้วผมก็มั่นใจว่าสถานีประชาชนก็รับคดีแชร์ทุกวัน
่ ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมบอกแต่ละวงเนี่ยไม่ได้มีผู้เสียหายแค่คนสองคน
ค่ะ
อย่างน้อยก็มี 30-40 คนที่ออกมาร้องทุกข์
อย่างกรณีโกฟาเตอร์แชร์
ครับ
ครับ
ทองคำ100 กว่าล้านเนี่ยว่าจะถามคุณสามารถเหมือนกันเพราะว่าก็เหมือนกับพี่ๆเหล่านี้คืบหน้าบ้างไหมคะ
ได้ผมตอบเลยครับ คือแชร์โกฟาเตอร์เองเนี่ยก็หลอกให้เล่นทองคำนะครับ
ค่ะ ใช่
ซึ่งคดีนี้เองเนี่ย DSI ก็ได้มีการรับคำร้องทุกข์ไว้นะครับ ตั้งแต่ปี 2562 นะครับ มีการอนุมัติเลขสืบสวนที่
ใช่ค่ะ
202/2562 มีผู้เสียหายมาร้องที่ DSI เนี่ย 61 คน เนื่องจากคดีนี้เนี่ยได้มีการ สืบสวนสอบสวน แล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องหาแล้วที่สภ.เมืองพัทยา
ค่ะ
DSI ก็ได้ส่งเรื่องนี้ไปให้สม.เมืองพัทยา ก็มีการอัยการฟ้องแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็มีคนตกหล่นที่มาร้องที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ ทาง DSI เนี่ยก็ได้สรุปมาที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขว่า มีผู้เสียหายอีก 28 คนที่ไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์
ค่ะ
แต่เนื่องจากคดีนี้ได้มีการฟ้องร้องไปแล้วนะครับ ก็ได้ส่งเรื่องนี้ไปให้กับทางสำนักงานอัยการจังหวัดพัทยา เพื่อที่จะได้เอาชื่อผู้เสียหายนี้อยู่ในสำนวนด้วย
ค่ะ
ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วเมื่อวันที่ 13 เมษายน พศ 2วันที่ 19 มีนา 64 ครับ 19 มีนาคม 64 ก็ทุกคดีคืบหน้าหมดครับ
ค่ะ ก็คืบหน้าอยู่ อืม
แต่อย่างที่บอกว่ากระบวนการเราจะทำอย่างไร อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราทำงานเชิงลับหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยเห็นเลยว่าตำรวจบุกทลายแหล่งแชร์ เราเห็นมีแต่ชาวบ้านบุกโรงพักร้องเรียนว่าแชร์ล้ม เห็นไหมครับ ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำยังไง คือในเมื่อเมื่อกี้ท่านอัยการพูดเองว่ามีกฎหมายเต็มไปหมดเลย ทั้งพรบคอมพิวเตอร์พรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนมีเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ
ซึ่ง เราก็ต้องมานั่งทบทวนกันว่า แล้วใครเราจะเป็นเจ้าภาพที่จะทำซึ่งวันนี้เองผมประชุมเนี่ยผมก็พยายามดูอยู่ครับว่าจะให้ใครดี
ครับ
ซึ่งมันพันไปหมดเลยครับ
ค่ะ
คราวนี้พอมันพันไปหมดเลย ผมก็เลยย้อนกลับมาว่า มันจะต้องมีกฎหมายที่ให้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือไม่อย่างไร
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีกฎหมายที่ป้องกันการหลอกลวงในออนไลน์เนี่ยเพราะเราอย่าลืมครับว่าวันนี้เองทุกเคส เวลาหลอกเขาหลอกออนไลน์แหละครับ
ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นหรอกครับคดีปล้นร้านทอง เราไม่ค่อยเห็นแล้วคดีปล้นธนาคารเพราะอะไรล่ะครับ
มันหลอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าปล้นร้านทองเนี่ย ปิดหน้าปิดตาจับได้ภายใน3วัน
ค่ะ
ได้ทองคืนด้วยพอทองคืนก็คืนเจ้าทรัพย์
ค่ะ
ปล้นธนาคารถ้าจับได้ก็คือเงินก็คือธนาคารเลย
คุณสามารถอย่าพูดสิคะเดี๋ยวนำร่องนะคะเดี๋ยวบางคนฟังแล้วเกิดอยากจะไปเปิดบ้านแชร์บ้าง
ไม่ ผม กำลังจะพูดให้ฟังเพราะผมบอกว่าวันนี้ทุกคนที่ฟังอยู่ จะต้องไม่เข้าไปยุ่งเลยครับ
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากให้คุณจ๊
ครับ
คือ
อบพูดมากที่สุดเลยนะฮะ
อย่าเข้าไปยุ่งเพราะว่าวันนี้เราเข้าไปเนี่ย
อ่า
เราก็เข้าไปเติมเชื้อไฟแล้ว
ครับ
วันที่ท่านโอนเงินไปเขา500 บาทเนี่ยเท่ากับท่านไปต่ออายุ
อืม
คุณสามารถถ้าเกิด
ให้เขาไปหลอกคนอื่นเพิ่มขึ้น
บางคนบอกก็ลองนิดหนึ่งเราเข้าไปแล้วเราก็รีบออกมาไม่ได้เหรอคะเราไม่ต้องไปลองเยอะ
ก็ท่านกำ ลังสุมเชื้อไฟให้มันไปเผาบ้านคนอื่นอยู่ไงครับ
ครับ
คือวันนี้แทนที่เราจะเอาไฟเข้าไปสุมเราเอาน้ำเข้าไปดับดีไหม
แต่เราจำเป็นต้องใช้เงินไงคะเราก็อยากได้เงินใช้นะคะ
หมายความว่าเราเจอ คือเงินที่เราได้มาจากความเดือดร้อนของคนอื่นที่ต่อกันเป็นทอดๆเนี่ย
ครับ เขา
เราจะมีความสุขหรือไม่อย่างไร
เงินร้อนนะ
ฉะนั้นวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าโอเคเราได้เงินใช่แต่ไอคนที่มันเดือดร้อนคือคนที่ต่อหลังเรานี่แหละ
ครับ
คือเราเลิกเห็นแก่ตัวอย่างที่ผมบอกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านพระราชทานจิตอาสาให้กับเราเนี่ยเพื่อให้เรามีจิตสาธารณะในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้ลดความเห็นแก่ตัวเองลงวันนี้ที่ท่านเข้าไปเล่นแชร์เข้าไปเริ่มเนี่ยผมเข้าใจครับว่าเราตอนแรกเราไม่รู้แต่วันนี้ถ้าเราดูรายการนี้อยู่เรารู้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้แล้วถ้าเกิดเรายังเข้าไปอยู่ใน Facebook ยังเข้าไปชวนกันลงทุนยังมีการส่งว่าบ้านนี้ไม่ล้มหรอกมาเลยฉันเล่นแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
นั่นก็คือสิ่งที่เราไปทำให้คนอื่นจะต้องมาเดือดร้อนอีกฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือรัฐก็ต้องมีกฎหมายที่จะปกป้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเองในฐานะเจ้าของอำนาจในฐานะที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ก็ต้องช่วยกันในการที่จะช่วยกันดับ
ค่ะ
คือหมายความว่าเจอบ้านที่มันหลอกกันใน Facebook กด report ให้ผมหน่อย
อืม
กด report ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันกำลังหลอกลวงอยู่นะ
หรือ
ครับ
กด report
เราก็อย่าไปเล่นเขาอย่าไปเชื่อเขา
คืออย่างน้อยไม่งั้นถ้าเราไม่ report เนี่ยคนอื่นที่มาหลังเราเขาก็จะเข้าไปเล่นไง
ครับ
วันนี้ทุกคนเนี่ยที่มานั่งอยู่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าเขามีประสบการณ์หมดแล้วรู้ด้วยว่าลำบากยังไงรู้ด้วยว่าเดือดร้อนยังไงมันมีอยู่สองประเภทประเภทหนึ่งคือเขาจะเป็นคนดีหรือเขาจะเอ้ยไม่เอาละฉันก็ไปทำบ้านใหม่ซึ่งเราห้ามเขาไม่ได้หรอกครับ
อืม ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากให้เห็นว่าวันนี้ที่เราลำบากแล้วเราอย่าส่งความลำบากนี้ต่อให้คนอื่น
ค่ะ
ฉะนั้นรัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลือมาเยียวยามาดูแลเราในฐานะผมที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีดำริอยู่ตลอดครับว่าให้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำครับช่วยเหลือพ่อแม่ประชาชนฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือกฎหมายจะออกได้ก็ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ผลักดันขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ ช่วยกันนะท่านผู้ชมกันในเรื่องของข้อกฎหมายทางรายการสถานีประชาชนก็จะติดตามความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกนะกฎหมายเรารอแต่ถ้ากฎของเราอ่ะไม่ต้องไปรอ นะกฎหมายท่านไม่รู้รออีกกี่ปีที่ฉันก็ไม่รู้นะแต่ถ้ากฎของตัวท่านเองท่านตั้งกฎซิอะไรที่กำไรเกินเหตุเกินผลผิดกฎหมายไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องอยากจะได้
ใช่ ครับ
ใช่
นะถ้าท่านอยากได้เมื่อไหร่ท่านแหกกฎตัวเองเมื่อไหร่ ท่านก็เตรียมตัวเลย
ครับ
นะคะเอาละค่ะก็ด้วยความห่วงใยนะคะสำหรับเรื่องนี้เรานำเสนอสม่ำเสมอขอบคุณคุณสามารถนะที่มาให้ความคืบหน้าแล้วก็ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านที่เป็นตัวแทนนะมาเตือนภัยกันขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะช่วยเหลือกันต่อนะท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนั่นก็